ไปกินชาบูบุฟเฟ่เปิดใหม่ที่ central westgate นะร้านนี้เลย Bogeul Bogrill ร้านนี้เขาก็เป็นร้านของเครือ sukishi นะฮะบรรยากาศในร้านนี่เปิดใหม่แบบว่าร้านก็กำลังดีนะขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ตกแต่งสวยงามฮะมาถึงแล้วที่ชอบมาหม้อน้ำซุปชาบูใหญ่มากนี่เราก็เลือกน้ำซุปได้2อันนะครับแบบนี้วันนี้เราสั่งเป็นน้ำซุปใสกับน้ำซุปกิมจิมาล่าฮะจริงเขามีน้ำซุปเลือกหลายอันนะก็เลือกมาเลยส่วนเป็นคอร์สวันนี้เรากินเป็นคอร์ส899ฮะชอบมากๆก็คือตัวเนื้อ Black Angus ตัวนี้ฮะนุ่มจริงใครชอบกินเนื้อนี่แนะนำเลยนะนอกจากนี้เขาก็มีเมนูเนื้อหมูไก่อื่นเพียบเลยนะ นอกจากนี้เมนูซีฟู้ดก็เยอะนะนี่ที่ชอบมากๆก็จะเป็นหอยเชลล์กับกุ้งแม่น้ำนะนี่สดมากๆแล้วก็ลวกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ถือว่าโหเด็ดเลยส่วนเมนูอื่นเขามีเยอะนะเราสั่งกินไม่หมดจริงฮะก็เลยสั่งเฉพาะเลือกสั่งที่อยากทานนะก็อันนี้ซาชิมิก็มีก็เลยสั่งเป็นแซลมอนกับทูน่ามาฮะซูชิก็มีหลายคำให้เลือกหลายแบบให้เลือกมากนะนี่วันนี้ที่ชอบก็จะเป็นตัวนี้อูนิปลาไหลแล้วก็กุ้งหวาน นอกจากนี้เมนูอื่น เขาก็มีให้เลือกนะนี่เตาย่างก็มียกมาให้ตั้งเตาแบบนี้เลยแล้วสั่งมันปูย่างมาอร่อยดีแฮะส่วนเมนูดองแซลมอนกุ้ง ใครชอบกินเมนูดองห้ามพลาดเลยนะแล้วก็นี่ยำแซลมอนก็มีรวมถึงเมนูอื่นด้วยนะใครมาก็ลองเลือกกินดูแล้วนี่ ไฮหนึ่งไฮไลท์น้ำส้มช็อตแท้ของในเครือ sukishi เขา เด็ด ของหวานมีเยอะนะทั้งไอติมขนมหวานวันนี้กินแต่ไอติมละกัน โดยรวมก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราว่าเมนูเยอะมากๆนะใครสนใจก็ลองมาทานกันฮะ